อันนั้น
I believe
อันนี้ สวยมากนะครับ
ไม่เคยเคยฟัง
วันนี้ มากินก้องแป้งแล้ว
I believe
ก็ ระยะทางแล้วก็
พี่เก็ตบุ๊ก
หนทางในการมาก็ โหลดพูนพอสมควร อ่า
ไปเที่ยวกลับแล้วโดดลงน้ำได้
ครับ
ยังไงกับการโดดลงน้ำ
ตรงป้านปลาโกงกลาง
นี่นี่ปาร์ตี้
จันเม็ด
ไม่ใช่นะใช่บอกว่า
นี่ครับ
จาระเม็ด
มีปูเชชัวนะปูเช
เฮ้ยมีขี้นะพี่
กลับไปย่างกินเมื่อวาน
อันนี้ว่าหน้าหน้ามาทำหน้ามาทำนั่งมั่งนะ ว่าเขาหน้ามาทำนั่งมั่งยิงนั่งนี่นะ
แต่ว่ามีเล็กยังไม่อยู่
นี่ครับเอ็นแล้วนะครับเป็นร้านอาหารนะครับร้านขนาบน้ำ อันนี้ ก็เป็น ร้านอาหารริมน้ำนะครับ
ไม่มันเป็นหมู่บ้าน มันเป็นหมู่บ้าน
อืมนี่มาออก แม่น้ำ นะครับ
ตอนแรกอะตอนแรกอะเราจะมาร้านนี้ ตอนแรกอะเรา
ร้านขนาบน้ำซีฟู้ดนะครับ อันนี้เรามาร้านขนาดขนาบน้ำ วิวซีฟู้ด อำเภอเมืองกระบี่นะครับ ซึ่งก็ต้องเส้นทางทรหด
พี่พี่รีบจังเลยนะหนังดี
อืมนี่มีน้องก็มารับ พนักงานก็มารับนะครับ
พี่จอดเอ็กซ์
ร้านขนาบน้ำรีร้านขนาบน้ำวิวซีฟู้ด อ่า ได้ยังนี่ลงได้ยัง อ๋อ เดี๋ยวก็เสียไปเด็ดก่อน ไปนะ อ้าว เอามาเลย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  มาเลยมาเลยมาเลยเดี๋ยวตัน ตันมาก่อน อ๋อไม่ปลื้อกันนะ
เจ็ดคน
น่ะขึ้นเรือแล้ว มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว เอา มาน้องมา เอาไป ไป นี่จะเป็น อ่า อาหารนะครับเป็นเมนูอาหารมีปลา มีอะไร โรยเหลือก็ปลาชนิดใดก็เอาในกระชัง เหลือในกระชัง นะครับ เออแปลกมาก ปลาจอนทะเล
ไอ้มีมีพิษมาจอนะ
ไม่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 มี
ปลาดุกครับ
เดี๋ยว
ปลาดุกมีพิษ
อืม นี่เป็นปลาจอนทะเล เราจะเอาเมนูไหนก็เหลือก็ อีกกินอะไร นี่ปลา อืม อยู่ในกระชังนะครับเลี้ยงในกระชัง พามาปล่อยในกระชัง กินปลาอะไรกิน อืม กินกุ้งกินปลานี่ปลาอะไร อ๋อปลามง ปลามง
หัวบอล มันมีตัวนี้วันนี้เลย
อืม
ตัวจะตายนี่เป็นปลากอครับประมาณที่ที่
ครับ อืมอันนี้อันนี้ปลาอะไร อันนี้ปลาอะไรเนาะ
อันนี้อันนี้เป็นปลาสลิดเบ็ดกับนี่
อืม อืม
ใช่ครับ
เหมือนกันเลยชนิดชนิดเดียวกันไหมนี่ไหม
ไม่ไม่อันนี้เป็นปลาพุงอินอันนี้ไอตัวเริ่มตอนนั้นเป็นปลาใบหูจางครับ
อ๋อ เออ
ตอนใบไกลๆหูจาง
ครับ อืม แต่เมื่อตอน
โอ้ไม่นะคำนี้
หนังแล้ว
เราบอกว่าแม่
หนังแล้ว
ขออนุญาตนะคะ
นี่บรรยากาศนะครับใน ร้าน
แรงใหญ่มากเลยค่ะ
ขนาบ ขนาบน้ำวิวซีฟู้ด
ต้องอยากค่ะ
มีมีเคยเย็นเย่วันนี้
ใช่ค่ะ โอ้ น้องเรียบร้อยมันมาใหญ่มากเลย
เคยเย็นเย่วันนี้ค่ะหรือว่า
โชคดีไป นะคะพวกเรา
ตัวเล็มเย่หมักเลย
แลมนึงเต็มโต๊ะเลยอะค่ะ
อืม
แต่ว่ายาวยาว
มาเดี๋ยวถึงกับเหลือกันหารกันแล้วนะครับนี่
ก็ทำเป็นเดียวอ่ะก็ไม่ได้ทำเป็นสมุดอะ
มา
อ๋อใช่ค่ะ
ค่ะ
ห้าเมนู
เป็นแบบ
ยาวทีไอ้นั่นน่ะที่บ้านต้นไม้อะ
แบบนี้เลย อ๋อที่บ้านต้นไม้ข้างข้างของหมอดนไหมคะอ๋อ
ใช่ เป็นคาเฟ่ค่ะไอ้ร้านต้นไม้
ใช่ค่ะที่ร้านต้นไม้นี่อ๋อน้องคะแล้วแต่ว่ายังไม่มีโอกาสแวะไปเลย
อืม
ค่ะ
อุ้ย
ปูมา เยอะนะปูมังกรจะอยู่ด้านบนนะคะใช่แบบข้างบนมีปูมากุ้งแม่น้ำกุ้งลายเสือ
คือต้องสร้างตรงนี้
ปูมังกรตั้งตัวนี้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปดูไส้กับน้องค่ะลูกค้าอยากได้ไส้ไหนตัวเล็กตัวกลางตัวใหญ่มีครบเลยค่ะ
ยังจะไม่ตั้ง
ได้ค่ะติดกันได้เลย
เอาเป็น ไป
ครั้งแรกในชีวิตเราเพิ่งเคยเห็นปลาช่อนทะเล
นางวนนะ
ตัวใหญ่มากเลย
นางวน นางวนนะครับคน
ธรรมชาติมัน
เด็กคนนี้ได้อยู่ค่ะแต่มันไม่เยอะเลย
นี่แม่ไปเอาน้ำมาตัน
ใช่ค่ะมันไม่ระบบ
ตรงนี้ นี่
จำกัดความกว้างของเขา